กินไหนกินเร็ว
อันนี้เป็นขั้นตอนการ
เฮ็ดอันเดียวอ่ะ ตัวปีนได้นั่นหรอ
ทาสี
นี่พวกผม เอาเฮ็ดอันหรอกันเนาะ ชิมเร็ว
ที่ประยุกต์ โดยการเอาพลาสติกมารอง แล้วก็ ทาแบบจุ่ม จะทำให้ ทาสีได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ ทั่วถึงนะครับ ไปสลัดด้วยนะครับ เพราะว่าจะไม่เปลืองสีมาก โดยใช้ขุดหลุมนะ อันนี้ก็เป็นกรรมการเตรียม หลุม ใหม่นะครับเพื่อที่จะทาสี ในการซ่อม ตะกร้าใส่ก้อนเห็ด ส่วนตรงนี้ ทำความสะอาด โดยใช้แปรงเหล็ก ถ้าไม่ทำความสะอาด มันก็จะทำทาสีไม่ จับ เหนียวแน่นคงทนนะ นี่ ตะกร้าที่เกิดจากไฟไหม้ ก็เอามาซ่อมใหม่ นี่เกิดการ เบี้ยวของตะกร้า มีการซ่อม ขั้นตอนการซ่อม เคาะให้ตรง นี่ก็เป็นโครง ที่ไหม้เหมือนกันนะครับก็ต้องปรับปรุง